แรงบันดาลใจในการคิดค้นผลิตภัณฑ์รถยนต์มุสลิม ที่มามาจากท่านดรสมพรสืบถวิลกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด มหาชน และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัด มหาชน ได้เข้าร่วมงานศพของคุณแม่นายมนัส บิน มหมุด ที่ปรึกษา TipTakaful ซึ่งเป็นมุสลิม ซึ่งก่อนจะนำไมยิตไปฝังจะมีการยกมือถามว่าไมยิตนี้มีหนี้สินไหม ถ้ามี สมาชิกในครอบครัวคนใดจะรับหนี้สินไป ซึ่งหากไม่มีใครรับจะไม่สามารถฝังไมยิตนี้ได้ ท่านดรสมพรจึงเกิดไอเดียในการคิดผลิตภัณฑ์เพื่อมุสลิมขึ้นมา นั่นก็คือความคุ้มครอง สาม ข้อพิเศษสำหรับรถยนต์มุสลิม หนึ่ง คุ้มครองหนี้สินค้างชำระ สอง ค่าจัดการไมยิต สาม ค่าใช้จ่ายในการให้ทายาทไปประกอบพิธีฮัจญ์แทน เพราะเราใส่ใจและห่วงใยอย่างแท้จริง รู้แบบนี้แล้วเริ่มเปิดใจให้TipTakafulหรือยังคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาลีน่าในคลิปต่อไปด้วยนะคะ